เสียงยังไง
พัน
เออ ใส่ได้จักลำแล้วนี่ เออ หกนับข้างแน่นี่ อืม เยี่ยมเด้อคอยเด้อ อืม มันเปื้อนเนาะอยู่นี่เนาะ ปึ๊บ อืมแหวนยังเฮ้ยนะ ฮะ เออลืมเบิ่งได้ประตูนกับแหวนยัง เออ
แหวนซื่อ
โอ้คืองามแท้แหวนเพชรบ่
ๆบ่ฮู้
ห่วยคำขายไร่บ่ คำขายไร่เราไปขายได้เลย พอได้ซื้อเครื่องใช้เฮือนเจ้านี่
เออไปขายใส่เพิ่นสิเอา
ฮะ
ไปขายใส่เพิ่นสิเอา
เอาโมเมนของแท้บ่ เออยันวะเนาะ เออยันว่าของ อ่าต้นยังไงแท้นี่ เออเพิ่นตอนกิ่งบ่เนาะหรือว่าจังใดอันนี้ อันนี้มันแม่นมันแม่นมันแม่นใบยังคำ คำ ใบยังนี่ บ่ฮู้บ่ แม่นใบ
ภาษา
ฮะ
ภาษาบ้านเฮา
ภาษาบ้านเจ้าเอิ้นว่า
กะลังยะ
กะลังยะ แม่นบ่ใบใบ ใบเตยใบอันนั้นพี่น้องบ่ตูนกับบ่จักคือกันนั่นใบยาวๆ แล้วก็มีน้ำ สองพังข้างนี่เต็มเลย เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยก็ เนาะก็พอดีมาพบมาเจอกับบ่ตูนในคลิปนี้เนาะก็ อ่า ไปเดี๋ยวไปห่มเพิ่นก่อนล่ะ อ่า โอเคเนาะ อ่าพอดีพี่น้องเอ้ยทั้ง อ่าบ่ตูนได้มาจาก <coughs> เฮือน อ่าน้าสาวของน้องพันธุ์เพิ่นเนาะก็แวะเข้าไปหาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นก็โอ้ยสภาพเพื่อนชาตินี่ก็ อ่าถือว่าหนักหน่วงทะนวงในอยู่เนาะถือว่าสุดๆละพี่น้อง อ่าเว้าด้วยความที่ <coughs> บ่มีกับบ่มีดีได้ทางเฮือนเราก็เบิ่งเสื้อผ้าหน้าแพรผ้าห่ม อ่ามุ้งหมอนที่นอนก็ถือว่าหนักอยู่เนาะ เอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยก็ กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องสำบายดีเบิดชูคู่ชูคนบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประธานป้อง Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาเจอกันพี่น้องเอ้ยก็คือเก่า <laughs> ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ใส่ส่งขาสั้นหรือว่าแต่งตัวบ่สุภาพแน่เนาะกับผู้ดีเนื่องจากว่าถนนหนทางอ่าทางเข้ามาแหละมันมันเปื้อนอ่ามีแต่ขี้ตมที่ใส่ส่งขายาวกางเกงขายาวกะอ่ามันก็เปื้อนพี่น้องเอ้ยก็เลยเอ้าใส่ส่งขาสั้นนี่แหละมันมันไปง่ายมาง่ายนะเนาะนอกจากว่าเมื่อใดมันแดดอากาศมันดีทางมันแห้งแล้วก็จังว่ากันเนาะเอาแล้วพอดีทั้งบ่ตูนสิอ่าไปเบิ่งน้องเพิ่นทั้งสองก่อนคือจังว่าเห็นถือผ้าย่างเข้าป่าพู้ไปยังครับ
ไปหาตัดไม้ละ
ไปหาตัดไม้
หาตัดไม้หัว
ไปหาตัดไม้หัวโอ้อันที่ว่าอันที่มาเฮ็ดอันนั้นนี่บ่เฮ็ดนั่นชวนนั่นบ่
โดย
เออที่ว่ามันบ่พอน่ะพี่น้องไปตัดไม้เฮาหัวเนาะไปทางพุ่นบ่หำพุ่นบ่หันไปพี่น้องมึงดูฮะเออป้าโตคือสิว่าพาอ้ายเข้าป่าเข้าลงคักแท้บาดนี่อ่าไปสั่นไปเบิ่งนำกันเฮาใช้เพิ่นไปไกลแท้บ่
มาจักนะ
<laughs> เป็นตาย้านแท้เออพี่น้องเอ้ยอืมพอดีมากับอ่าสร้างคำน้อยเฮาเนาะให้น้องเพิ่นพาไปคือจังว่าย่างมาพี่แหละว่าซั่นเดี๋ยวไปเบิ่งน้องเพิ่นก่อนอ่าเพิ่นไปหาตัดอยู่ไสบุปู้มีแต่ไม้ย่างอันนี้เนาะมีแต่ลำงามๆพี่น้องอ๋อชื่อหลุดอยู่ตัวนี้เฮ็ดเฮือนนี่โอ้คักโพดนี่ลำใหญ่ๆนี่อืม
บ่ได้ยินเสียงเจ้าของ
อยู่ไสอำคือมิดจิมๆอยู่บานนี่เอิ้นมึงดูหะ
พอนเอ้ย
อ๋อไปทางนั้นเป็นห้วยบ่นะ
พอน
แล้วกันบาดนี่โอ้เป็นห้วยบ่นี่บ่ตูนบ่เคยมาจักเทื่อได้นี่พี่น้องเอออ่าๆๆเบิ่ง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 เป็นโอ้โหทางยังเปื้อนแท้นี่สิไปได้ได้หำนี่ทั้ง เอฟ ซี เพิ่นหรือว่าทั้งพี่น้องเพิ่นก็ชมมาหลายนะอ่าซึ่งผู้เป็นน้องนี่ก็โอ้ย เสียงยังไง
พอน พอน โอ้ยอยู่กันไหน
ใช้ ใช้เบิ่งมาพี่มันไปบ่ได้เด้นี่มาพี่ครับ
เจ๊แรง
อยู่ใช้ มักความขยันเพิ่นเนาะบ่บ่าวคำนี่ก็ถือว่าโอ้โอเคพี่น้อง อ่าบ่ตูนชื่อชุดให้เพิ่นเป็นทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทยให้บ่ตูนเป็นสะพานบุญให้เนาะ โอ้โกย ใช้หาอยู่ใช้น่ะ เออ ใช้ได้จักลำแล้วนี่ เออ หกนับข้างแน่นี่ อืม เยี่ยม อืม ใช้แล้วแหละ
ยัง
ยังอีกอยู่บ่
ยังไปตัดไม้เลย
เออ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 ตัดก้าวมันพอแล้วเนาะ
ตัดเกา
บ่บ่แม่นตัดก้าวมันพอน่ะเนาะ
โดย
เออ เอาพี่น้องไอ้น้องเพิ่นทั้งสองมาตัดไม้เฮาหัว ที่ว่าเตรียมจะ
สวัสดีเลย
โดยสบายดีล่ะสบายดี <laughs> โดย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 ไปไปหาตัดมาเดี๋ยวตั้งง่ายสิจัดแจงเบิ่งให้ อึบอืม เฮาหัว ที่ที่อันบ่ตูนพาน้องเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง แล้วมันบ่พอ น้องเพิ่นก็ได้มาตัดเพิ่มอีก จักอยากปลูกอยากพังก็สนับสนุนได้บ่ตูนก็ได้ อ่า มันจังบ่ได้ซื้อเขา นี่ เพื่อเฮามีเหือมีแฮงมีตีนมีมือเฮาก็ปลูกเอา มันจังบ่ได้ซื้อเพิ่นเงินเฮาก็มีแล้วเฮาก็ไปใช้ในยามจำเป็น หรือว่ายามไว้เจ็บไข้ได้ป่วยยามยามฉุกเฉินนั่นแหละเนาะ อ่าเฮาก็จังค่อยเอาไปใช้พี่น้อง ในส่วนใดที่เฮา อ่าเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ด ก็เป็นการดีเนาะ ที่ว่า จักจากปลูกจากพัง อ่าใครกลัวสิไปขอแต่หมู่นี่ก็บ่ได้เด้ อ่าบ่เพื่อนว่าหมู่ปลูก ก็ หมู่ก็อยากกิน ถ้าว่าไปขอหมู่รู้หมู่ก็สิเว้าแล้วบัดนี้ อ่า ก็แม่นความเพิ่นได้ถ้าเพิ่นเว้านั่นนะเนาะเพราะว่า อ่าเพิ่นอยากเพิ่นก็จังปลูกเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็มีตีนมือมือครบ สามสิบสองเฮาก็เฮ็ดเอา อ่าหมู่เฮ็ดได้เฮาก็ต้องเฮ็ดได้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันมันของปลูกของพังนี่ก็ ธรรมชาติแหละเนาะ ใช้ไปทางใดเฮ้ยพี่บ่ มาพี่ยำ ทางไหน เข้าในผู้ลงห้วยผู้
โอ้ไปทางนั้น เอาไปทางนั้น ไปทางนั้นลง
เอามานี่บ่ได้บ่ <coughs> ปะตัว ใช้เหยไปได้ได้เฮาบัดนี่
ไปทางนั้น
ฮะ ข้ามอ้อมพุ่นบ่ลงพี่บ่ โอ้พี่น้องเพิ่นไปตัดอยู่ผู้พี่น้อง เห็นเอาได้บัดนี่ โอ้สอนแต่ไม่ย่างแหละนี่ ซื้อลู่หลูดอยู่ เฮ็ดเฮือนได้เนาะ อ้อมพุ่นบ่ มานี่บ่ได้บ่ฮัมนี่ อึ๊บ เฮ้ย
ทางไปตลอดเลยมันต้องต้อง
ฮะ
ทางคอยไปมัน
ทางงัวทางควายไปบ่นี่นะ มันได้เป็นเป็นขี้ต้มบัดนี่
บัดยามน้ำไหลก็ขึ้นก็ขึ้นเลย
มันขึ้นฮอดใจ ขึ้นฮอดปู โอ้อันนี้เป็นหวยเนาะโอ้ เออ อืมอืมอืม มาพี่ อันไม้นี่ ตัดหน้าเขาเจ้าหน้าคนอื่นเพิ่นบ่ว่าบ่ เพิ่นบ่ให้บ่ อ่านบ่ว่าไปลักไม้เพิ่นนี่บ่แฮงแน่น่ะ เพิ่นบ่ให้บ่ บ่ล่ะ ยันว่ายันเพิ่นให้ได้ไปตัดไม้หน้าเพิ่น ชาทางบ้านอ้ายได้ หน้าไผหน้ามันเพิ่นจะควงได้เดี๋ยวนี้บ่คือตะกี้
ไม้มันอึด
หืม
ไม้บ่อึด
ไม้บ่อึด
เลย
เอ่อ อืม โอเค เบิ่งได้ถือหัวหมอคำนั่นน่ะ โอ้ถือหัวมือกล้องคอยน่ะบ่แห้งได้เจ้า เนาะครับ เออหาตัดเอาไม้น้อยเอาเนาะ
เลย
อืมเอาเดี๋ยวให้น้องเพิ่น ตัดไม้ตัดตอกให้มันแล้วก่อนเดี๋ยวจังค่อยแบกเมื่อเดี๋ยวจังค่อยเมื่อตอกน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่ว เดี๋ยวทางประตูนสิจัดแจงหาในผักในหญ้ามาไว้ให้น้องเพิ่นพอได้ปลูกได้หว่านพอได้กินเนาะ เอาแป๊บนึงครับเว้ย อ่าโจโจ้ให้อ้ายแน่
เกิน
โจ้บ่เป็นละมือกล้อง อืมว่าป่านิ่มเอวเลย ได้บ่ รวมกับตัวนั้นก็สิได้ได้จบหนึ่งเนาะ อึบอืมใช้บริหารเครื่องมัดบ่ละ มันจังมัดง่าย
บ้านที่ไม่ใช่เชื้อ
บ่หาตัดเครื่องน่ะมัด จะได้แบกง่ายง่ายวะ เออสบายดีครับ
สบายดี
เออสบายดี รอได้ใหญ่ขึ้นมานี่ บ่ธรรมดาได้นี่ ผลรูดรูดอยู่เนาะอ๋อไล่ลำสำนี่นี่ ขอประมาณจัก สามสี่ลำเฮ้อ ยังอันนั้น
ทาแล้ว
เรียบร้อย เบิ่งเด้อคอยเด้อ อืม มันเปื้อนเนาะอยู่นี่เนาะ อึ๊บ โอ้ผู้เป็นห่วย อันนี้ทางลัดไปใช้นี่นะน้อง
ไปไปไปโคกก็ได้
เอออันนี้บ่ทางจะไปหาเห็ดนะ
เลย
ฮึบฮึบเอาเอา อย่าตกลงมานี่ได้ ทางนั้นไปพุ่นทางนั้น <laughs> เอาขึ้นได้บ่บานนี่ ได้อยู่บ่น้อง ได้อยู่เนาะ เช็ด เช็ด อึบ โอ้ อืมผ่าน ไปเฮาบานนี้ครับเอ้ย อึบ อึบ โอ้ตาย <laughs> โอ้ย
นอน
มื่นเนาะ <sighs> ไปบ่ได้อยู่นี่ขี้ตมเปื้อนแห้ง อืม
ไปกลางคนก็ได้ไหม
อืม มัดเอาล่ะเห็ดอันใหญ่ไรก็นักแล้วแบ่งกันมาเดี๋ยวสิแบกช่วยดอก เออคนละคนละโจมคนละโจมรถ
มันตังเลยเดี๋ยวนี้ดู
อ่า ใช้เชือกกันได้บอกให้เอาเชือกมา เชือกพางมามัดนะบ่ได้มาซ้ำบ่
ได้บ้าง
เออหาเอาเครือก็ได้ เครือมีบ่แถวนี้นะ ต้นหยังอันนี้ นี่
กินได้
ฮะ กินอันนี้นะ โอ้หมากอย่างนี้นี่เนาะ
มาอือ
หมากยังห่ำ
โอ้
เต็มอยู่น่ะ มีกระหอกกระเตมากินบ่นี่เนาะ กินได้บ่
กินได้
มันเป็นอะไรรสชาติมัน
เป็นไปได้
มันหวานบ่
หวานนิดนึง
หวานน้อยนึง
เลย
เออ เออเออหาเอาเครือแหละเนาะ
ลิงมันมักเลย
ฮะ
ลิงมันมักกิน
ลิง ลิงมากินบ่นี่น่ะ เคยพ่ออยู่บ่
มันที่เขาเข้าบ้าน
เออยังมีอยู่เถอะเนาะ
พอกันน้องพอนี่แหละ เนาะไปหาหน่อไม้จน หัวชักลงเต็มเป็นควายจังจังแล้วแลนหัวชักลง
กะเกือบ
เกือบคอหัก
เธอเจ้า
นี่มันมาเท่านึงเลย
เลยเห็นลิงมัน
เธอเจ้านะ
เลย
เออพ่อดิ้ง
เลย
มันมากินหมากอันนี้
บ่
ตัวใหญ่อยู่บ่
น้อยๆนะ
ตัวน้อยๆนึง
เลย ได้ยินเสียงมันหัก เจ็บเจ็บเจ็บ
เสียงมันห้องมันนะ เจ็บเจ็บเจ็บ
แต่กูได้เสียงลิงเสียงลิงเสียงลิงสอง
อืมมันมาแล้วพ่อแล้วแต่เจ้าก็ย่านสิบ่
เลยไปหาหน่อไม้
มันกับปุ๊บพอมันติ
บ่ได้ปลด
เบิ่งเจ้าเฉย
เลย มันจะไปใช่ไหม
อ่า อึ๊บ เอาสอดเขา
นี่ก็เนมจนชายคือมาหลอก
อืม อืมแหวนยังเฮ้ยนะ ฮะ เออลืมเบิ่งได้ประตูนกับแหวนยัง เออ
แหวนซื่อ
โอ้คืองามแท้แหวนเพชรบ่
ๆบ่ฮู้
ห่วยคำขายไร่บ่ คำขายไร่เราไปขายได้เลย พอได้ซื้อเครื่องใช้เฮือนเจ้านี่
เออไปขายใส่เพิ่นสิเอา
ฮะ
ไปขายใส่เพิ่นสิเอา
เอาโมเมนของแท้บ่เออยันวะเนาะ เออยันว่าของแท้ทำของแท้ก็ขายได้ อืมฮึบ ได้อยู่หรอวะ ได้เนาะ
ได้แล้ว
ฮึบ อืม เออไล่พี่น้อง เอาเดี๋ยวเมื่อยเราบอกให้เด้อ จะได้เปลี่ยนเด้อ ได้อยู่เนาะ อันนี้นี่ก็คือคือแบบว่าให้ปลูกพังให้ให้ รู้จัก เฮ็ดบรู้จัก ทำมาหากินนะนะพี่น้อง อ่าก็สิเป็น อ่าบทเรียนในตัวเพิ่น อ่าทางน้องเพิ่นก็ได้ ถือว่ากะกะสิบ่เป็นแบบว่าผู้หญิงแบบ อ่าอันนั้นหั้นนะพี่น้องแบบว่าบ่ต้องแบบว่ารอท่าแต่ผู้ชายหั้นนะผู้หญิงก็เฮ็ดได้หั้นนะ มันก็บ่ได้ไกลคือว่านั่นแหละอยู่นี่ ใกล้ๆนึง ธรรมชาติแฮงแบบว่า ดั้งเดิมมาดีเลย เอาอีกบัดนี้คงสิพออยู่ดอกเนาะ ยังเดือก็บ่ได้หลายเด้ คือสิเป็นไข่นี่บ่ต้นก็ได้แบบคัดจมูกจัก ตากผลเมื่อวานนี่ อันนี้ก็เป็นน้ำสางรวม น้ำออกบ่ออยู่นี่ อืมใส่ซับ เออ โก้ยนั่นแหละ ยังเหลืออยู่มุมนี้ใช่กล้วยเป็นยังนี่
ไปกัน
ฮะ กล้วยกินบ่ เออนึกว่าลากค่อยนะ <laughs> ว้ายบ่ยาวก็ได้โอ้กล้วยกินเนาะ อืม เรียบร้อยนั่นออกมากก็ได้นะ กล้วยยังนี่
กล้วยมะกล้วยก็จะตำ
กล้วยกับเจ้าตำกินนะ เห็นมั้งปุ๊ กล้วยกล้วยตะนี้เนาะ อืมห่านมีประโยชน์ดีเลยเด้นี่เห็นบ่ อ่า ตอกแล้วแล้วก็ยังเห็ดเป็นเหล้าตากผ้าเฉยบ่ แล้วบ้านนี้ ยังเหลือล้านมุมนั้น ที่ยังบ่นั่นนะได้กลับข้างทางนี้เนาะ อ้าวโอเค ก็ถือว่า ได้มาหลายเติบแล้ว แล้วจึงคอยเอาผ้าเชลนมาอ้อมให้มันแล้วทั่วก่อน เนาะ เสาเมื่อยก่อนฉัน บ่แล้วจังตอกบ่แล้วจังเฮ็ดมันเนาะ อ่า มีแต่สันใหญ่ๆอยู่ คงสิบ่เมื่อยดอก <laughs> เออ เอาพี่น้องฟังนี่ก็แล้วเรียบร้อยเนาะเริ่มแล้วบาดนี้มอจ้อจันเข้ามาทุกที่เลย อ่าร้านนี้ก็แล้วแหละร้านนี้ก็แล้วแล้ว ฟังทางนั้นก็สิแล้วแหละยังเหลือน้อยเดียว พี่น้อง แอมทางนี้ หน้าบ้านท่านแล้วก็มาขั้นห้องนี้ นี่ก็เป็นเบิดแล้วบาทนี่เนาะ มันมันเสร็จสิ้นแล้วตัวนี้ในในชุดชุดนี้พี่น้อง อ่าพี่น้องเพิ่นก็ <coughs> คอมเมนต์มาอยู่ก็แนะนำ ในในในการที่จะ เฮ็ดเฮือนครัวและห้องน้ำ ให้เคาะออกมาเฮือนน้องไซเด้อบ่ตูนเด้อว่าซั่น อ่ากะกะสิเฮ็ดแบบสั้นแหละพี่น้องเนาะกะอันตัวนี้ อ่าสิเป็นงบ ทาง ทางลุงเฮิม อ่าที่ที่สิมาเฮ็ดเฮือนครัวและห้องน้ำนี้เนาะ อ่าแม่นแม่นอยู่น้ำลุงเฮิมพี่น้องทางบ่ตูนก็บ่บ่มีในส่วนตัวนั้นเนาะ อ่าแต่ว่า สี่หมื่นเท่าไหร่ก็เงินสี่หมื่นเจ็ดร้อยบ่
โดย
อ่าบ่ฮู้ว่าพอบ่หรือว่า จังใด ก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยหักบ่ตูนได้เบิ่งนี่ถ้าเฉพาะ
ไม่อยากไอเตะอย่างเลือดออก
ฮะ
เตะอย่างเลือดออก
นี่บ่จักยามันดอกไปขึ้นไปน้ำเจ้าเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> อ่าบ่แม่นไปเตะไม้ หนังจนถลอกไป อ่าพอดีถ้าบ่ตูนได้เบิ่งนี่ถ้าว่าซื้อเครื่องซื้อของนี่ก็น่าสิพออยู่เพราะว่ามันเกือบๆ ห้าหมื่น เนาะ แต่ว่าค่าสร้างแต่ก็ถามลุงเฮิมแล้วหลังไมค์ก็ทางเราก็ว่ายังบ่ทันมีว่าซั่น อ่าตัวนี้แหละพี่น้องแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอานำเท่าไหร่ นะ อ่าแต่ก็ ถ้าเช็ดห้องน้ำและเฮือนครัวนี่ก็ป้า ยากในหมองนี้แหละพี่น้องตัวที่ว่า หินแห่ทราย อืมเพราะว่าถ้าว่าทางมันแห้งนะก็โอเคอยู่ ถ้าว่าทางมันบ่แห้งนี่ยากแท้ๆเข้ามาบ้านน้องพรนี่ เอาเดี๋ยวก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอ่าพอดี ทั้งเบิดทั้งมวลก็แม่นอยู่น้ำน้ำลุงเพิ่ม อ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสร้างเครื่องขึ้นมาให้เมื่อใดละแล้วก็เบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงเนาะ ถ้าว่าเอามาไว้ให้ก็เตรียมไว้แล้วก็ก็ดีพี่น้องถ้าสมมุติว่าเฮาจ้างอ้ายเราต่อนี่ก็ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาหนึ่งเครื่องเฮาสร้างมาครบแล้ว สองอุปกรณ์เฮาพร้อมเบิดทุกอย่าง ก็แม่นมีแต่ว่า ให้ทางอ้ายช่างเพิ่น ดำเนินการต่อเลย อันนี้ ก็สิเป็นการดีเนาะก็ยังดี กว่า อ่าเครื่องเฮามันบ่ครบ และพี่ก็รอเครื่องก็ยังมาบ่ครบหรือว่าถ้านั่นนะแล้วมันมันมันสิเสียเวลา ถ้าเป็นไปได้นี่ จัดเตรียมมาให้รถในส่วนใดที่ใช้ ส่วนใดที่ใช้อันนี้นี่นี่หนึ่งสองสามจังซี่นะพี่น้อง แล้วมันสิสะดวกสบายกว่าบ่ตูนเนาะ
มันยัง
ครับ ฮะ
ไม่ทัน
อ่านมาอีกเลย อาโอ้ยลำทุ่มอยู่พุ่น คำเอ้ยมืดดีแล้วพุ่นสิตกห้ำหัวละเบ้าเลย เออ ฮะ เนาะสิตกอีกแล้วบาดนี้ เอาพี่น้องไงก็เพื่อเป็นการบ่เสียเวลากับบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อกับน้องเพิ่นไปตัดไม้ตัดตอกมาเฮ็ดหัวหรือว่าสานผันเพิ่นต่อและเฮ็ดใดๆก็ได้ให้มันแล้ว และให้มันแล้วมันทั่วแล้วขุดนานแล้วก็
โดย
เดี๋ยวซื้อในฟักมาให้ปลูกเด้อหมักแตงหมักถั่วมันหยังนั่นแหละพอได้กินได้หย่ำเด้อ
โดย
อ่าเพราะว่ามันมันเฮาเฮ็ดบ่แล้วเฮาก็บ่สามารถ อ่าปลูกได้เพราะว่าปลูกไปแล้วนี่มันก็ แตกขึ้นมานี่ก็มันก็สิ เป็น ขี้ปากไก่นั่นแหละไก่ตอดไก่เคีย มันก็บ่คักปานใดแหละ เพราะฉะนั้นปลูกแล้วให้มันได้กิน อ่าเพื่อ เฮือนครัวเจ้าแล้วนี่สิบ่ได้กินบ่ เนาะ หมักแตงหมักถั่ว สิบ่ได้ ลกผักหอมใส่ลาบชิ้นแน่บ่
แต่เพื่อนใหญ่นี่บ่ทันแล้ว
อืมก็สิเฮือนครัวนี่แหละ
โดย
อ่าเฮือนใหญ่แล้วก็สิเข้ามาอยู่หรอก อืม
แต่ใหญ่มันแตง
อืมเฮือนใหญ่แล้วนี่ก็เข้ามาอยู่แล้วก็เบิ่งน้ำนี่แหละก็เยี่ยมยามทำข้าวอยู่ดอกพี่น้องเนาะ อ่าก็สิมากินหมักแตงและว่าว่าสิปลูกหมักแตง <laughs> เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อทางบ่ตูนก็จะได้ขอลำลาและขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังแห่งใจและ อ่าเบิ่งคลิปโดยบ่ข้ามโฆษณาสิ่งที่สำคัญเนาะแล้วเข้ามาอ่า support กับบ่ตูนโดยตลอดมาพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้บ่ตูนลำลาแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ
โดย
อ่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไป